สบายดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้กะมาพบกับช่องภูโขงบ้านโพนผางเนาะทุกคน มื้อนี้กะแบบเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ กินเมี่ยงหมากขามทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศ กินอยู่ห้วยเนาะ น้ำไหล นี่ล้างเอาตอนนี้เลย นี่มะกอกเนาะ กอกกับปลาแดก แจ่วปลาแดกเนาะทุกคน กินกับมะขาม เด้อเอฟซีเอ้ย มาตุ้ยนำกันเด้อนี่ กินเมี่ยงมะขามเนาะ แบบคักๆเลยมื้อนี้ กินแบบกลางห้วยเลยเนาะทุกคน นี่คือกลางห้วยเลย แล้วน้ำไหลเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ บ่อยากสิเว้าเนาะ แต่กะสิเว้าเนาะ แซ่บ กินบ่จ้ะ บ่กินแล้วก็กิน ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ มาถ่าผมแป๊บนึง เมี่ยงมะขามยามบ่ายยามเที่ยงเนาะทุกคน เดี๋ยวกินเมี่ยงมะขามแล้วก็สิลงเกี่ยวข้าวอีกแล้ว นี่เมี่ยงมะกอกเนาะ กอกมึงเอาไว้ บ่เห็น บ่ต้องปอกเลย หยังวะ เสียงคนปาก ตอนนี้กะมือกล้องกะงุ้มแข้วไว้อยู่เนาะ เพิ่นอยากน้ำลาย เพิ่นย่านน้ำลายเหี่ยนะทุกคน เพิ่นกะงุ้มแข้วไว้ งอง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  ตุ้ยจักบาดนี่
โอ้ย เจ้ากะกินตุ้ยตุ้ยดีบ่
ฮะ
ข้อยอยากนี่
เจ้าก็ว่ามันสิหยุดเฮ็ดหยัง
เจ้ากะตุ้ยตุ้ยใช่เลยแหละ
ว่าในคลิปเลยแหละสิว่า
เจ้ากะกินไวนี่ดู
เอ้า เกี่ยวหยังบัดนี้ มีไว้กินซ่าปะ เจ้าเป็นหน้าที่ถ่ายก็ถ่ายไป เอ้า บ่แม่นลมนี่ โอ้ เห็นบ่ โชว์ให้เบิ่งโลด
ข้อยก็อยาก
เอ้า เจ้าอยากเจ้าก็มากินล่ะ เจ้าก็จับจังซี่ มา ข้อยสิจับ มา
บ่นะ มันบ่คัก
ฮะ อ่ะ ใช้ผ้าเด้ เรียบร้อย มีงานละเอียด ตอนนี้เฮาก็กินเมี่ยงมะขามแล้วแล้วเนาะทุกคน เฮาก็อาบน้ำ อาบน้ำพัก อาบน้ำเย็นๆทุกคน คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคน อย่าลืมเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เฮาแด่เด้อทุกคน ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้จนจบก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อ ที่เบิ่งคลิปเฮาจนจบเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคน ก็สิมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาขอตัวไปหาเกี่ยวข้าวก่อนบัดนี้ จบเท่านี้เด้อทุกคน สบายดี บ๊ายบาย หาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อนทุกคน